ทุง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 ซาฮูล่าวันนี้เรามาเล่น map Be a Italian Brainrot กันนะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ นี่เลยเราต้องเก็บพละกำลังให้ได้มากที่สุดนั่นเองโอเค เก็บให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็ไปแกล้งเพื่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราหาคนที่แต้มน้อยกว่าเราดีกว่า แล้วเราก็จะแกล้งเขาเลยโดยการง่ำเขานั่นเองโอเค เตรียมตัวนะครับฟื้บไปกันก่อน ตอนนี้เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยตอนนี้เวิลด์เราเป็นหนึ่งในผู้ที่เก่งกาจแบบนี้ได้ไหมเนี่ย ได้สิเด็กน้อย ถ้าแกพยายามนะ ได้เลยครับขอบคุณครับเพื่อนวู้ฮู้ เตรียมตัวเลยชื่อเราเก็บฟาร์มมันก่อนเลย จังหวะนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ นี่ใน map อันกว้างใหญ่เลย แล้วเราก็ฟาร์มแบบงดงาม สามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราดู skin กัน ต้องใช้ 5,000 นั่นเอง เป็นบานานีนี่โอเค เจ้าลิงกังนั่นเองโอเค ตรงนี้เอ้ยคนนี้น้อย คนนี้น้อย คนนี้น้อยนะครับ300เองเหรอครับ300ก็ต้องโดนนะครับ300เหรอครับ300ก็โดนกินไปแล้วหนึ่งคน คนนี้อีกคนหนึ่งงาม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  อย่าทำอะไรฉัน ฉันกลัวแล้วล่ะ งามเลยเรียบร้อยตีลังกาไปดิโถ่เอ้ยเรา5,000แล้วนะตอนนี้ ของจริงคนนี้6,000นะคะข้างๆเราไม่สู้นะครับเพราะเขาเก่งกาจกว่าเรานั่นเองโอเค เราต้องฟาร์มก่อน เดี๋ยวเราฟาร์มตรงกลางดีกว่าตรงกลางเป็นที่ที่แบบว่าคนเก่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะครับ นี่ เราฟาร์มตรงกลางกันก่อนชื่อ โฉบโฉบตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็หาคนคนนี้2,000แต่ยืนนิ่งเหรอจ๊ะ ยืนนิ่งเหรอจ๊ะ2,000เหรอจ๊ะฉันเปิดลอยนะเด็กน้อย ฉันกำลังเดินแล้วล่ะ แล้วก็โดนกินแล้วล่ะ ลาก่อนนะครับ เราจะ10,000แล้วตอนนี้วู้ฮู้อย่างแจ๋ว แจ๋วจริง แจ๋วจริง เราไปต่อ เราไปหาคนที่เขาแบบ แต้มหมื่นๆแล้วเราก็แซงจนฟาร์มเขาได้ ฟาร์มจนแซงเขาได้นะครับ แล้วเราก็ลุยกับเขาเลยดีกว่า แกล้งเขาเลย แต่ตอนนี้เราสามารถซื้อ skin ได้แล้ว นี่ติดตั้งเลยจิ้งจอกบานานีนี่นะ เป็นลิงกังแล้ว เป็นกล้วยเลยชูยสุดเจ๋งอย่างเท่หรือเดินช้ากว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เดินช้ากว่าเดิมหรือเปล่าโถเอ้ยแต่ไม่เป็นไรแต้มเรา10,000อุ้ยคนนี้เป็นช้างอ่ะ ช้างแจ๋ว ช้างแจ๋วก็โดนดิช้างแจ๋ว มีสี่ขาเหรอจ๊ะ แต่พี่ไม่มีขานะจ๊ะ พี่มีกล้วย แล้วก็โดนพี่กินนะจ๊ะน้องฮู้ฝากไว้ก่อนไอ้กระจอก ได้เลยครับ ไว้เอามาเอาคืนทีหลังนะครับ เราลุยกันต่อครับ มีคนตรงกลางเป็นหมื่นกับ1,000เขาอยู่กันได้อย่างไร เขาโดนกินกันหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเจอเรา เดี๋ยวเจอเรา เราขอฟาร์มตรงนี้ก่อน ตรงนี้แหละมันเป็นแหล่งทรัพยากรชั้นดีเลยล่ะ นี่เลยชื่ออันดับหนึ่งหวังว่าคงจะไม่ เลี้ยวมาเจอเรานะจ๊ะโอเค ชืบมา 15,000แล้วตรงนี้กันเท่าไหร่กันครับคนนี้14,000อุ้ยโดนกินต่อหน้าต่อตาเราเลยเจอกบพญากบโอ้โหยังโหด56,000โหดจริงเราไปหาแกล้งคนตรงนู้นดีกว่าสองคนนู้นอยู่ไกลๆทุงทุงซาฮูล่ากับคุณบานี่นี่นั่นเองบานานี่นี่โอเคเราอยู่อันดับ3นะครับตอนนี้เราของจริง ครับเมื่อกี้ไล่แกล้งคนเหรอครับคุณทุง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 เหรอจ๊ะทุงทุงเหรอจ๊ะทุงทุงก็โดนนะจ๊ะทุงทุงก็โดนนะจ๊ะฉันกลัวแล้วล่ะไอ้กระจอกฉันหนีแล้วล่ะนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะไม่ได้นะครับต้องโดนวู้ฮู้จะหลบเข้าที่แคบก็ไม่มีที่ให้หนีแล้วไอ้น้อง ไม่มีที่ให้หนีแล้วนะจ๊ะตอนนี้มีแต่ที่ที่ต้องเดินไปข้างหน้าเท่านั้น โอ้ทำไมเขาเดินเร็วจังเราเหลืออีกนิดเดียวเราก็จะกินเขาได้แล้วอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยเราต้องลุยเราต้องไม่ท้อแท้ต้องไม่ท้อถอยเรียบร้อยโดนเรากินไปดีแต้มเรา20,000แล้วอุ้ยคนนี้7,000คนนี้7,000ก็ต้องโดนนะครับ7,000เหรอจ๊ะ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 โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะ ฉันจะเอากระบองนี่แหละฟาดหัวแกไอ้กระจอกเก่งจริงก็ตามฉันมาได้เลยได้เลยครับท้าเราเองนะช่วยไม่ได้ท้าเราเองนะ อย่ามาเล่นกับไฟไอ้น้องบอกก่อนอย่ามาเล่นกับไฟ พี่ไฟเออร์นี่กินไหมกินไหมเราต้องดูรอบๆด้วยนะเผื่อเจออันดับหนึ่ง ชิบอ้อ มันอยู่ในดงปีศาจชัดๆตรงนี้ เรากินคนนี้ก่อนดีกว่าบานานีนี่บานานีนี่บานานีนี่ต้องโดนนะครับ จะหนีไปไหนละน้องจะหนีไปไหนละจ๊ะเรียบร้อยอุ๊ย คุณกบตรงนี้คุณกบตรงนี้จ้องจะเล่นคุณแล้วล่ะคุณจบตรงนี้จ้องจะเล่นคุณแล้วล่ะ เราหนีครับยังไงก็ตามเราไม่ทันหรอกถ้าเราไม่พลาดอ่ะ หนีตามพี่ไม่ทันหรอกไอ้น้องเราสามารถ spin ฟรีได้ด้วยนะครับ spin ฟรีได้1ครั้งนั่นเอง spin เลย ได้เลยครับพละกำลัง10,000นั่นเองโอเค นี่แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับคุณกบนี้นั่นเองสุดเจ๋งไปเลยเราโดนไล่ล่าแล้วล่ะมาให้ฉันกินซะดีๆไอ้กระจอกไม่นะคะคุณกบ โดนคุณกบกินจนได้โถเอ้ยโหดจริง เราหาเปลี่ยนร่างเลยว่ะ อันนี้ต้องใช้ ทิปปี้ท็อปปี้ อุ้ยทิปปี้ท็อปปี้ โอเคต้องใช้เท่าไหร่นะเอาใหม่ คุณกุ้งพลังงานต้อง login 7 วันโอเค นี่เรามา 20,000 อู้ยเก็บลากงอก เก็บลากงอกเลยอันนี้เติม Robux เพื่อมีออร่านั่นเอง จะได้มีแสงไฟเท่ๆกับเขาบ้างแต่เราไม่นะครับเราจะต้องเก็บแบบงดงามตอนนี้เรากระจอกแล้วล่ะเราต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวแกทำอะไรฉันไว้ไอ้กระจอกฉันมาคืนแล้วล่ะอุ้ยโหดจริงอะเด้อย่าทำอย่างนี้เลยไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมจ๊ะอย่าทำอย่างนี้เลยอย่า หลบเข้านี่ครับจังหวะนี้ หลบเข้านี่ครับ เขาตามเราไม่เลิกเลยจะเอาคืนให้ได้จะเอาคืนให้ได้เหรอจ๊ะ หลบครับ เฮ้ยเขาเปลี่ยนเป้าหมายหรือยังยังโอ้โหคุณทุงทุงซาฮูล่าเราเปลี่ยนเป็นคุณทุงทุงเนี่ยเพื่อให้เขาแบบสับสน ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เราไล่ตัวบานานีนี่นี่หว่าแต่ทำไมอยู่ดีเรามากลายเจอทุงทุงได้แล้วได้ไงอะไรอย่างนี้ไงนี่คนนี้ดีกว่าเป็นกบเหรอจ๊ะอุ้ย กบ หายต่อหน้าต่อตา โอเคเรา 2,000 แล้วตอนนี้ ชึบเรามาฟาร์มในตรงกลางอันกว้างใหญ่ดีกว่า ตรงกลางอันกว้างใหญ่นะครับ จังหวะนี้ตรงกลางกว้างใหญ่ ฟืบโอ้โหพละกำลังกับเงินเพิ่มขึ้นอย่างงดงามตัวเลยแป๊บเดียว 20,000 ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะเนี่ยถ้าเราฟาร์มตรงกลางนะครับ นี่อุ้ยคนนี้ 10,000 วู้ฮู้หลบก่อนนะครับ หลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับหลบก่อนนะครับผมต้องการจะฟาร์มเพื่อที่จะซื้อ skin นะครับคุณตรงกลางได้โปรดเปิดทางให้ผมเถิดนะจ๊ะเปิดช่องว่างแห่งลมให้ผมเถอะ ได้เลยไอ้กระจอกฉันไม่เล่นกับแกก็ได้ถ้าแกเอาชนะที่หนึ่งได้แล้วก็นะโอ้คงไม่ได้หรอกที่หนึ่งเขา740,000อ่ะเขาคงเล่นมานานแบบสุดๆเลยอ่ะ แล้วตรงกลางนี่แหละเป็นที่ที่เราจะฟาร์มได้อย่างงดงามอุ้ยคนนี้มาเดินมาให้เรากินต่อหน้าต่อตาเราเลยอะไรงี้สุดเจ๋งเลยเราสาฟาร์มเงียบๆอ่ะเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อ skin แต่ก็มาให้เราเข้าปากเราอย่างงดงามเจอเราง่ำไปเด้ ใกล้แล้วใกล้จะได้เงินแล้วเรียบร้อยได้มาแล้ว 20,000ปลดล็อกเลยท็อปปี้ท็อปปี้ ทิปปี้ท็อปปี้โอเค ใส่เลยนี่ไงล่ะหัวปลาซะด้วยไงล่ะเอาจริงเอาจริงนะครับเอาจริงนะครับคนนี้เท่าไหร่ครับต่อไป skin เท่าไหร่ดูก่อน โอ้ตั้ง 40,000 ใครจะไปเก็บไหว ใช่แล้วล่ะมันเก็บนานนะเด็กน้อยใช่แล้วครับมาเราลุยกันต่อยาวๆจังหวะนี้จะไล่กินคุณทุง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 โอ้โหแต่ตัวเราอ้วนไปหน่อยเนี่ยดูดิพุงย้อยเลยอะพุงย้อยเลยอะ พุงย้อยเลย ในที่สุดเราก็จะกินนายคุณทุงทุงซาฮูล่าต้องโดนนะครับหันหน้าเข้าตรงนี้ก็โดนดีง่ำไปเลยเหลือแต่ขาเลยเป็นไงล่ะ นี่บานานีนี่บานานีนี่เหรอจ๊ะ บานานีนี่ก็ต้องโดนนะจ๊ะแบบนี้ ชึบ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  เรียบร้อยหลบเข้ามุมก็ไม่รอดนะจ๊ะบอกก่อนเรา20,000แล้ว comeback แล้วตอนนี้ comeback แล้วที่สองด้วยตอนนี้ใครก็ได้จังหวะนี้มาเลยโดนพี่ได้หมดนะจ๊ะโดนพี่ได้หมดนะจ๊ะพี่อันดับสองแล้วนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะตอนนี้พี่อันดับสองแล้วหวังว่าที่หนึ่งเขาคงจะไม่เป็นอันธพาลในหมู่2499โอเคดีอุ้ยแต่มีคนอยู่ดีก็แซงเราอะ อันดับสองมาจากไหนวะอยู่ดีก็เก่ง อยู่ดีก็เก่งซะงั้นซะงั้นซะงั้นแล้วหลบอู้หู หลบได้นะจ๊ะหลบได้นะจ๊ะ ไล่กินต่อไล่กินต่อ 3.27 พัน 3.3 แล้วก็โดนเพราะยืนนิ่งนะจ๊ะ คนนี้ต่อคนนี้ต่อคนนี้ต่อข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าลุยยาวลุยยาวบานาดีนี่เหรอจ๊ะ บานาดีนี่ก็ต้องโดนนะจ๊ะหาที่หลบเข้ามุมเหรอจ๊ะน้องระบีบให้เขาเข้าขวาเนี่ยแต่เขาไม่เข้าขวาเขาเข้าเหลี่ยมตรงกลางเลยอะดิหันหน้าชนกำแพงเลยเหรอจ๊ะไม่มีที่จะหนีแล้วสำหรับคนอย่างนาย เต็มตัวฟื้บคนนี้สองคนนี้อ้าวกินกันต่อหน้าต่อตาพี่แต่พี่ก็เห็นนะจ๊ะพี่คือผู้ผดุงความยุติธรรมนั่นเอง ชุบอ้าวอยู่ดีๆก็หยุดนิ่งเพื่อเธอ เรียบร้อยโดนไปเลยนี่เราอยู่อันดับสองแล้วอย่างแจ๋ววู้ฮู้ ไม่มีใครเอาเราลงอ่ะจังหวะนี้โอ้โหยกเว้นที่หนึ่งนะเนี่ยสุดเจ๋งไปเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวขออนุญาตไปไล่กินคนก่อนนะจ๊ะวู้ฮู้